สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการเล่น map กันอีกแล้ว นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Naughty or Nice map จะเป็นเด็กดีหรือเด็กดื้อนั่นเองนะครับเป็น map สั้นๆนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าไฟล์มันเล็กก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็น map สั้นๆนะครับเห็นในเว็บก็ประมาณ 10 นาทีก็เล่นจบได้แล้วนั่นเองนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการเหมือนว่าเออเราจะทำตัวเป็นเด็กดีเด็กดื้อก็ขึ้นอยู่กับการกระทำหรือคำตอบของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็อ่ะ อันนี้เป็นพวก Resource Pack นะครับ ถ้าอ่านตรงนี้ได้แปลว่ามี Resource Pack แล้วนะครับ ก็คลิกตรงนี้เพื่อไปหน้าต่อไปเลย โอเค Naughty or Nice by Dated Bird นั่นเองนะครับ แบบคนนี้ผมรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยเล่นของเขาสักครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็น map เชิง ไม่ใช่เชิง puzzle แต่ว่าก็เชิงมินิเกมมากกว่านั่นเองนะครับ Important Setting นะครับ Play Minecraft 1.8 ถ้าอัดวิดีโอก็เครดิตเหมือนเดิมนะครับ พวกนี้ใครๆก็ต้องการเครดิต <laughs> นะครับ เวลาสร้างเขาสร้าง map กันนะครับ อันนี้ก็พวก gameplay information ถ้าเล่นใน multi อันนี้เอาไปเล่น multi เพื่อได้ไอ้พวก choice ที่แตกต่างกันไป อันนี้ก็มีเหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกส่งพวกสีในการพวก text อะไรพวกนี้นะครับ ใครที่อ๋อจะว่าไปใครที่ถามว่าเออทำไมช่วงนี้เออเริ่มมีคลิป mod น้อยลงพอดี mod ตัว 1.8 ของผมอะครับที่ลง mod ไว้อะมันเสียอยู่ตอนนี้ก็เลยนั่งหาวิธีแก้โค้ดของมันอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะมาอัพแบบรัวกระจุย หรือว่าอัพมินิเกมรัวพอสมควรนั่นเองนะครับ mod ก็ขออภัยกันนิดนึงนะครับ ก็อาจจะหยุดสักพักหนึ่งก่อนนะครับจนกว่าผมจะหาวิธีได้มา เราเริ่มเลยแล้วกัน Sleep in for 30 minutes เออเราหลับเออ30 หลับแบบยังไงหลับ 30 นาทีเหรอ ใช่ งั้นตอบเลยกัน Complain that breakfast cold เออไออะไรนะมื้อเช้ามันเย็นไม่มามามา Thank you for my for thank you อันนี้คือขอบคุณแม่ที่ทำอาหารเช้าให้อ้าวขอบคุณครับ ผมจะทำตัวเป็นเด็กดีแล้วกันนะครับ Stay in pajamas all day ไม่กูไม่ใส่หรอก <laughs> Take out the trash ใส่เองดีวะ Clean your room ทำเองก็ได้ Wash your brother while your mom goes to the store ไม่เสียครับ <laughs> Go to the store with your mom ไปด้วยไปด้วย โอเคนะครับ Steal some candy เออไม่ขโมยครับ ผมเด็กดี Compliment the cashier ไม่ Help stranger carry grocery ไม่เอา Help your mom carry grocery เอาครับ อันนี้คือช่วยแม่ถือของนะครับเออเดี๋ยวผมแปลให้ดีกว่า ผมลืมไปว่าต้องแปลด้วยเผื่อบางคนไม่เข้าใจ Play with your younger brother อ่ะเล่นกับน้องที่เด็กกว่า คือเอาง่ายๆเล่นกับน้องหรือเปล่า อ่ะ เล่นละกัน Call your brother names ก็เรียกชื่อน้องไหมก็เรียกครับเอา เอา trigger choice 13 is not enable ออกกรรม Apologize to your brother เออขอโทษก็ได้อ่ะสงสัยเขาจะไม่พอใจนะครับไม่รับ for your brother เออทำกับข้าวให้ไหมอ่ะทำ do your homework ไม่ เดี๋ยวค่อยลองรอเพื่อนที่โรงเรียน read a book อ่านหนังสือครับ อ่านโดจินฮู้ <laughs> นะครับ play video game ไม่เล่นครับ โอ้เด็กดีครับ <laughs> Help your brother with his homework ช่วยก็ได้ครับ ช่วยให้คะแนนน้อยลง <laughs> นะครับเล่นเกมกับน้องเล่นละกันนะครับ Help make dinner ทำช่วยทำมื้อเย็นไหมทำครับ Help your mom do the dishes ล้างจานให้ช่วยแม่ล้างจานไหมช่วยครับ Spend time with your family ใช้ครับ Get ready for bed พร้อมครับ Tell your family you love them บอกว่าครอบครัวเรารักครอบครัวไหมบอกรักครับ Stay up late ไม่ครับไม่ late ครับ You fall asleep in present day อ้าวกำเนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้สั้นไปเปล่าวะ <laughs> โอ้โอเคไม่เอาครับ แบบนี้ต้องเล่นใหม่ครับ เราจะทำ choice แบบรอบนี้เราจะลองเป็นเด็กดื้อดูครับ อยากรู้ว่ามันจะได้อะไร Sleep for 30 minutes เออเออไม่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 เอาอ่ะ กูไม่ขอบคุณเว้ยอาใส่กางเกงก็ได้ Take out the trash เอาขยะออกไหมทำเองสิวะ Clean your room กูไม่ทำเว้ย Watch your brother กูไม่ดู ไม่ไปด้วยยิงอ่ะ Play with your younger brother กูไม่เล่นอ่ะ Make lunch for your brother ไม่ทำว่ะ Do your homework อ่ะทำก็ได้ทำคะแนนน้อยลงไม่อ่านเว้ย อ่านโดไม่อยากอ่านโดจินแล้ว เล่นเกมสิครับ Keep playing เล่นอีกเล่นอีกอ่ะไม่ทำกับข้าวด้วยครับ ไม่ช่วยแม่ด้วย ไม่ spend ด้วยครับ ไม่พร้อมที่จะนอน Your family love บอกรักก็ได้ Stay up late แน่นอนครับ โอ้โห แบบนี้อ่ะตื่นมาแล้ว อ้าว ได้โค <laughs> เนี่ยเออจริงว่ะมันบอกจะได้โคก็ได้โคจริงๆ <laughs> อ้าวแล้ว game mode อ๋อเปลี่ยน game mode ด้วย เออผมอยากรู้ว่า map มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวนะผมอยากรู้อ่ะเดี๋ยวทำ game mode หนึ่งได้ปะทำ game mode หนึ่งอยากงัดแงะ map อะงัดแงะ map เดี๋ยวเอา barrier เอามาดิเอา barrier มาก่อนจะได้มองเห็นอ๋อไม่เห็นด้วยเออช่างมันโอเคมาอยากรู้อ่ะอ๋ออันนี้มันเป็น map แบบโซนบ้านอย่างเดียวเลยนี่หว่าเออเข้าใจแล้วเออก็ว่าอยู่ทำไมมันเล็กๆ แต่ว่าข้างนอกนี่เป็นไงเนี่ย <laughs> เอ้ยผมอยากลองนะเดี๋ยวอยากลองกด play again play again play again อยากลองอีกอย่างหนึ่งครับ ผมจะลองตอบสลับดีสลับร้ายนะครับ จะลองอ่ะอย่างเช่นข้อนี้ sleep in for 30 minutes อ่ะผมนอนภายใน 30 นาทีแน่นอนอ่ะ complain ว่าเอออาหารเช้ามันเย็นไหมไม่นะครับขอบคุณ แล้วก็ stay in pajamas อันนี้ตอบไม่ดีครับ อันนี้ตอบของดี clean your room ผมตอบไม่ดีครับ อันนี้ Watch your brother while go to the store เราตอบดีครับ Play with younger brother ไม่เล่นละกันครับ Make lunch for your brother ทำกับข้าวกลางวันให้น้องชาย อ่ะทำละกัน Do your homework ไม่ทำละกันอ่านหนังสืออ่านหนังสือครับ เล่นเกมไม่เล่นเกมละกันนะครับ ช่วยทำการบ้านไหมช่วยทำการบ้านนะครับ แล้วก็ไม่เล่นเกมกับน้องนะครับ ช่วยทำกับข้าว ไม่ช่วยแม่ทำกับข้าว เอ้ยช่วยไม่ช่วยแม่ล้างจาน เออ spend time with your family อ่ะใช้เวลากับครอบครัวทำครับ Get ready for bed ไม่พร้อมครับ บอกว่ารักบอกรักครับ บอกว่าเออไม่ stay up late นะครับ มาดูซิถ้าตอบสลับมันจะเป็นยังไงผมอยากรู้เนี่ย เนี่ยยังได้ของขวัญ เออค่อยช่วย นะครับโอเคมาก็แค่นี้แล้วกัน นะครับสำหรับแบบนี้นั่นเองนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณกันมากที่รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าชอบกันด้วยเอ้ยตัวล่องหน <laughs> นะครับแล้วก็ กดฝากกดไลค์กดไลค์เอ้ย <laughs> ฝากกดไลค์กดไลค์ทุยนะครับฝากติดตาม Facebook กันด้วยนะครับเพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตที่เร็วที่สุดสำหรับตัวผมเองนั่นเองนะครับก็เห็นปรากฏอยู่ในหน้าจอตอนนี้เลยนะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับลิงก์ก็อยู่ตรงใต้ description นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ